สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ แต่ว่าคุณครูอ่ะชื่ออะไรนะเด็กๆจำได้หรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้ครูจะมาบอกชื่อตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูนะคะชื่อว่าคุณครูขวัญใจนะคะ หรือเด็กๆจะเรียกว่าครูขวัญก็ได้ จะมาทำหน้าที่เป็นครูประจำชั้นของเด็กๆในชั้นอนุบาลปีที่สองนะคะ แล้วก็จากสัปดาห์แรกนะคะที่ผ่านมานะคะครูขวัญเนี่ยได้ตรวจงานจากที่เด็กๆได้ส่งการบ้านเข้ามานะคะ เด็กทุกคนทำได้ดีเยี่ยมมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังคงใช้แบบฝึกหัดสองเล่มเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือเล่มนี้และเล่มนี้ค่ะ แต่ว่าการเรียนของเราจะเป็นยังไงนั้น เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อะไรนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ เย้ เด็กๆคะ แล้ววันนี้นะคะ การบ้านของเราก็มีจำนวนสามหน้านั่นเองนะคะ คือตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยเลยนะคะ สู้ๆค่ะ เรากลับมาอยู่ในแบบฝึกหัด การลากเส้นลีลามืออีกแล้วนะคะ ประจำวันที่ เก้า มิถุนายนดูตรงไหนเอ่ย ดูตรงนี้นั่นเองนะคะ เก้า มิถุนายนแล้ว วันนี้นะคะ เราจะมาเขียนเส้นเฉียงนะคะ โดยลากจากล่างขึ้นข้างบน อ่า เฉียงจากขวาไปซ้ายนะคะ ให้สังเกตที่หัวลูกศรนี้เลย ตรงนี้ใช่ไหม ก็ลากจากจุดข้างล่างขึ้นไปข้างบน อย่างนี้ อ่า ไม่ยาก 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 แต่ก่อนอื่นเนี่ย เรามานับจรวดกันก่อนดีกว่าว่ามีจรวดทั้งหมดกี่ลำนะจ๊ะ อ่า พร้อมแล้วมานับกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ มีจรวดทั้งหมดสิบลำ อ่า เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ แล้วก็เราเรียนรู้เลขไปแล้วใช่ไหม ต่อไปเราจะมาลากเส้นกันจริงๆแหละ เห็นไหม ลากจากข้างล่างตรงนี้ขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็อ่าลากไปเลย โอเค พยายามให้อยู่ในเส้นนะคะ ไม่ออกนอกเส้นเนาะ ลากจากข้างล่างขึ้นข้างบน อ่า ถ้ามันเบี้ยวก็ทำไมได้คะ ลบได้ นี่ อ่า เวลาเด็กๆเขียนให้ใช้ดินสอเขียนนะคะ อย่าลืมนะคะ นี่ ขึ้นไปเลย ปื๊ด อันนี้เบี้ยวอ่ะ ลบนิดนึง อ่า ก็ยังเบี้ยวอยู่นะคะ วันนี้ครูเป็นอะไรเอ่ย เขียนเบี้ยวตลอด เอาไหม ชืบ อ่า ลากจากล่างขึ้นข้างบน ล่างขึ้นข้างบน อ่า ล่างขึ้นข้างบน ชืบ อ่า อันนี้เบี้ยว แล้วก็ทำไมคะ ลบได้ อืม ชึบ นี่ ชึบ นี่ ชึบ นี่ โอเค เสร็จแล้วหนึ่งหน้า แต่การระบายสีจรวดเนี่ย เด็กๆต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วว่าอยากจะให้จรวดเราเนี่ยออกมาเป็นสีอะไร แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในหน้าถัดไปนะจ๊ะเด็กๆ เด็กๆคะ เรากลับมาสู่แบบฝึกหัดการลากเส้นลีลามือหน้าที่สองกันแล้วนะคะ และในหน้านี้ก็คือหน้าสิบเจ็ดนะคะ ดูตรงนี้เลขสิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ด เขาบอกว่าหน้าเนี้ยจะเป็นการลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา ก็คือดูที่ลูกศรตรงนี้ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าซ้าย ครูจะเขียนซอโซ่นะแทนว่าซ้าย อันนี้คือขวาขอไข่ก็คือลากจากนี่ไปนี่นั่นเองนะคะ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก เรามาเริ่มกันเลยไหมคะ อ่า เลือกสีก่อนนะ เอาสีอะไรดีเออ เอาสีเหลืองบ้างดีกว่า ไม่เคยใช้เลย พร้อมแล้วไหมคะ พร้อมแล้วไปเลยนะคะเด็กๆ ปืด นี่เส้นที่หนึ่ง ปืด จึ๊บ เส้นที่สอง อ่า เส้นที่สองแล้วเด็กๆ มีทั้งหมดสามบรรทัดนะคะ ปึ๊บ สาม ปึ๊บ สี่ เห็นไหม ต้องมีสมาธินิดนึงนะคะ เพราะถ้าไม่มีสมาธิมันอาจจะเบี้ยวได้เลย มันอันนี้นี่ เห็นไหม เบี้ยวแล้ว แล้วก็ลบ อ่า มาต่อเลย ชืบ อันนี้เรียกว่าเส้นตรงนะคะเด็กๆ อ่า มาแถวที่สองแล้วด้วยความรวดเร็ว ปืด ปืด อ่า เห็นไหม ชึบ นี่ ไปได้เรื่อยๆนะคะ โอเค ต่อไป แถวสุดท้ายแล้วจ้า ปืด โอเค โอเค อ่า มาเรื่อยๆแล้ว โอเค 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 แล้วก็ลากมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงเส้นสุดท้ายแล้ว เย้ แล้วก็จะเหลือน้องหมาใช่ไหม น้องหมาตรงนี้สามตัว ครูก็อาจจะฝากให้เด็กๆช่วยกันระบายสีเขาหน่อยนะคะ แล้วเจอกันในหน้าถัดไปค่ะเด็กๆ และสุดท้ายนี้นะคะ เราก็กลับมาอยู่กับแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายของวันนี้กันแล้วค่ะ ก็คือแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่หกนะคะ เด็กๆหน้าหก อ่าเลขหกอยู่ตรงนี้นั่นเอง ตึ้งดึงตรงนี้นะคะ อ่า แล้วหัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้เกี่ยวกับสัตว์อันตราย เขาบอกว่าเขียนวงกลม ล้อมรอบสัตว์อันตราย และอ่านคำตามครู อ่า ภาพแรกคืออันนี้นะ ภาพแรกคือตรงนี้นี่ ภาพผึ้ง ภาพเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวครูเขียนเลขหนึ่งไว้ดีกว่า เบอร์หนึ่งคือผึ้ง เบอร์สองคือปลา และเบอร์สามคือ น้องเหมียวนั่นเองนะคะ เด็กคิดว่าอะไรอันตรายที่สุด เดี๋ยวครูขอเลือกสีปากกาก่อน เอาสีนี้ดีกว่า อะไรอันตรายที่สุดคะ แน่นอนค่ะ คำตอบก็คือผึ้งนั่นเองนะคะ เพราะว่าพิษของผึ้งเนี่ยตรงก้นของเขาอ่ะ มันจะมีเหล็กในอยู่ ถ้าเขาทิ่มโดนเราเมื่อไหร่เนี่ย จะเกิดอาการบวมแล้วก็เจ็บนะคะ เด็กๆ ส่วนปลาเนี่ยไม่มีอันตรายนะคะ น้องแมวก็ไม่มีอันตรายมากนะคะ ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ อ่า จบไปแล้วกับคำสั่งแรก แต่ยังไม่จบการบ้านของเราวันนี้ เขาบอกว่าเขียนตามรอยประด้วย และตัวที่เราจะเขียนเนี่ยคือการม้วนหัวของผอผึ้งนะคะ นี่หัวพยัญชนะผอผึ้งจะเป็นแบบนี้ อ่า เราก็จะมาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ เด็กๆจะได้ไม่เสียเวลา อ่า ครูเริ่มปุ๊บเบี้ยวปั๊บเลย ให้เริ่มจากข้างในแบบนี้นะคะ วงกลมเป็นหัวแล้วก็ลากตรงลงมา นี่ ม้วนหัวกลม ลากตรงลงมาแบบนี้นะคะ ฟืบ นี่ เห็นไหม ใกล้ละ ใกล้สำเร็จละ อือ ง่ายมากๆ ครูมั่นใจว่าเด็กๆก็ทำได้นะคะ นี่ อ่า แต่ตัวอื่นมันจะเบี้ยวๆหน่อย เราก็จะลบนะคะ เราจะเขียนใหม่นะคะ ให้มันสวยงามนะคะ ฟืด ตรง เห็นไหม ตอนแรกครูเขียนอะ มันจะเบี้ยวๆนะคะ เด็กๆ แต่ว่าเราต้องพยายามเขียนหางของผอบตัวฐานเขาอะค่ะ ให้มันตรง อย่าเบี้ยว ถ้าเบี้ยวมันก็จะไม่สวยเด้อ อ่า เสร็จแล้ว นี่ ต่อไปตัวนี้คือตัวผอผึ้งนะคะ ผอผึ้งอ่านว่าผอนะคะ เด็กๆ พูดตามครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ ผอผึ้งอ่านว่าผอ อ่า เหมือนเดิม เขียนหนึ่งตัวอ่านหนึ่งครั้ง ผอผึ้งอ่านว่าผอ อ่า ไปตัวที่สอง ผอผึ้งอ่านว่าผอ อ่า ชึบ ผอผึ้งอ่านว่าผอ และตัวสุดท้ายค่ะ ผอผึ้งอ่านว่าผอ อ่า ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไป เนี่ยเขาจะมีคำว่าผึ้งมาให้เราอย่างนี้ ผึ้ง ผอ อึ งอ ผึ้ง ไม้โท ผึ้ง นี่เลยออกมาเป็นคำว่าผึ้งแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขามีสระอึ มีงองู มีไม้โทมาให้เราแล้ว ให้เราเติมผอผึ้งลงไปนะคะ เขียนตามเส้นประ อ่า อันนี้เบี้ยวก็ทำไมคะ ลบนะคะ ถ้ามันเบี้ยวเราก็ลบนะคะ ชึบ อ่า เสร็จแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สองมาเลยจ้า <coughs> และตัวสุดท้าย ตัวที่สาม ชึบ เย่ เอามาดูภาพรวมกัน เห็นไหม ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ครูสอนไปเด็กๆพอทำได้ไหมคะ แต่ก็ทำได้อยู่แล้วเนาะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจนะคะ รบกวนให้กรอคลิปนะคะ กลับไปดูตั้งแต่แรกที่ครูอธิบายนะคะ จะได้เข้าใจอย่างมากขึ้น และที่สำคัญอย่าลืมถ่ายภาพเด็กๆคู่กับผลงานนะคะ ส่งมาในกลุ่มไลน์แล้วก็รบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยพิมพ์คำว่าเด็กชาย นี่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  แล้วก็ลงวันที่ด้วยนะคะ ครูขวัญจะได้รู้ว่าวันนี้ใครส่งการบ้านมาแล้วมั่ง เพราะว่าแต่ละคนนะส่งมาหลายภาพใช่ไหมคะ แล้วบางคนภาพที่ส่งมาเนี่ยก็ไม่มีหน้านักเรียนติดมาเลย ทำให้ครูเนี่ยไม่มั่นใจนะคะว่าเป็นการบ้านของใครนะคะ รบกวนผู้ปกครองด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ